ปาเจราจริยาโหนติง คุณุตตรานุสาสการ ข้าขอประนดน้อมสักการบูรพาคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวันท์ระลึกคุณอนันต์ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยาภาปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิกะเลเตเตทิโนวาเท นามามิหัง